เขาจะมีความชัดเจนกับคุณไหมคนคุยของคุณคนคนนี้เขาจะมีความชัดเจนกับคุณไหมเรามาดูพลังงานไพ่กันนะทุกคนคือดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะเขาจะมีความชัดเจนกับคุณไหม เป็นดวงโดยรวมนะคลิปแรนดอมนะ เขาจะชัดเจนกับคุณไหม5 ใบนะคนคนนี้จะชัดเจนกับคุณไหม คนคุยของคุณนะเขาจะชัดเจนไหม ชาวธาตุดินประสบกรรมก่อนคนนี้มีฐานะการเงินดีนะคนนี้ เป็นคนมีโก้นะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมคนนี้มีโก้มากมายนะ The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นจริงนะเขาจะชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอนนะคนคนนี้เป็นคนพูดน้อยคนนี้รักใครรักจริงนะ The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างเขาคิดถึงคุณมากมายคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขาคิดถึงคุณมากมายนะเวลานี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The World คนนี้คนทางไกลนะเขาคิดถึงคุณคนคนนี้เป็นคนทางไกล The World คุณสองคนต่างคนต่างมีโก้เหมือนกันนะ คนสองคนเป็นเนื้อคู่กันอย่างแน่นอนนะคนสองคนเป็นเนื้อคู่กันคุณสองคนต่างคนต่างมีโก้นะ เขาคนนี้ จะมีความจริงจังกับคุณอย่างแน่นอนนะคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกรรมก่อนเขาจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณคนคนนี้จะมีการสร้างความลงตัวให้คุณนะเขาคิดมากคิดเยอะเวลานี้นะบางครั้งบางคราเขาคิดถึงเรื่องคุณมากมายคนนี้ คิดเยอะจริงๆคิดถึงคุณมากมายบางครั้งมีความเหมือนคุณสองคนมี วาสนาที่จะตัดขาดจากกันไม่ได้คุณสองคนมีอะไรที่เหมือนกันมากๆนะคุณสองคน นะบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นคุณสองคน เขาจะชัดเจนบางครั้งเขาคิดมากคิดเยอะนะคนคนนี้ เขาจะชัดเจนคุณอย่างแน่นอนเขาจะมาสร้างครอบครัวกับคุณ10ถ้วยกรกฎพิจิกมีนคนคนนี้อยากจะมาสร้างครอบครัวคุณเขามีความชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอนนะเขารักคุณคิดถึงคุณ เขาอยากจะมา support คุณเขาอยากจะมาดูแลคุณคนคนนี้เขามีการ งานเงินทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะดูแลคุณเขาจะมา support คุณคนคนนี้เขารักคุณนะเขาอยากสร้างครอบครัวคุณอย่างมากมายคนที่ผ่านมาเขาอยากอยู่คนเดียวเขาอยากอยู่นิ่งๆเขาอยากอยู่กับตัวเองนะแต่เวลานี้เขาคิดถึงคุณเขาอยาก มีความชัดเจนกับคุณนะคนคนนี้ The Emperor เป็นคนทางไกลรักใครรักจริงนะเวลานี้คนนี้เขาคิดถึงคุณมากเขารักคุณนะทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณคาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างคนนี้เป็นคนทางไกล The World นะ The Emperor เป็นทางไกลจริงด้วย คนนี้เขาจะมีความชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอน The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นความจริง การที่คุณสองคนไม่ได้คุยกันไม่ได้พบกันนะเขาจะชัดเจนคุณอย่างแน่นอนนะคนคนนี้เป็นคนทางไกลเขาจะมาดูแลคุณเขาจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณ เขาจะมาสร้างครอบครัวคุณคนนี้ คนนี้เขามาชัดเจนคุณอย่างแน่นอน The Emperor